รูปแบบการเล่นของตัวชุดเนี้ยจะคล้ายๆกับตัวเนื้อหาในบทเรียนที่จะเป็นการบอกทางให้ไปที่ต่างๆนะครับ โดยที่มีเงื่อนไข อย่างสมมุติที่ในแบบเรียนก็คือไปรับคุณแม่ จากสนามบิน แต่ว่าไปรับเสร็จปุ๊บต้องพาไป ทำผมเพื่อไปงานเลี้ยง ประมาณนี้ทั้งหมดจะเป็นการทำงานแบบเป็นขั้นตอนแบบที่มีเงื่อนไข สิ่งนี้ สื่อชุดนี้ จะทำงานแบบเดียวกันเลยจะเป็นสอนการคิด การทำงานแบบเป็นลำดับขั้นตอนที่มีเงื่อนไขนะครับ การคิดโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ อุปกรณ์นะครับ จะมี คู่มือที่จะมีตัวโจทย์นะครับ แล้วก็จะมีเฉลยอยู่ข้างหลัง เฉลยเนี่ยเป็นแค่ไกด์ไลน์ รูปแบบของการนำไปสู่คำตอบเนี่ย มันจะมีได้มากกว่า 1 ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ แต่เนี้ยจะเป็นหนึ่งในวิธีที่ทำได้ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยจะสนุกมาก เพราะว่า เด็กคิดยังไงก็ได้ มันจะไม่ได้มีกรอบ เพียงแค่อย่างเดียว ทำยังไงก็ได้ให้ได้ผลลัพธ์ตามเนี้ยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นหลักการคิดหลักของวิทยาการคำนวณเลย ผมเลยค่อนข้างชอบชุดนี้มากนะครับ แล้วก็เลยเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้ดูกัน ในชุดมีตัวกระดานนะครับผม ซึ่งมีเนี่ยมีรูปหนู มีแมวนะครับ มีชีส มีกระดูก มีบ้าน มีสุนัขนะครับผม แล้วก็ มีตัวแผ่นพลาสติกที่เป็น รูปเส้นทางนะครับ วิธีเล่น เราก็จะดูจากแผ่นโจทย์ก่อนนะครับว่าในนี้จะให้ใครเคลื่อนที่ไปหาใครได้บ้างนะครับ อย่างตัวเนี้ย บอกว่าแมวนะครับ ให้ไปหาหนูได้ทั้ง2ตัวเลย เพราะฉะนั้น เส้นทางของแมว มาหนูตัวนี้นะครับ กับแมวมาหนูตัวเนี้ย จะต้องเป็นเส้นทางที่สามารถเดินได้ เดี๋ยวผมลองทำคร่าวๆให้ดูนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้มีกรอบจำกัด ไม่ได้มีว่าห้ามทำอย่างนี้ห้ามทำอย่างนี้ เพียงแค่ว่า ให้เดินไป ตามจุดมุ่งหมายให้ได้เท่านั้นเองครับ สมมติผม วางอย่างนี้ไปได้ไหมไม่ได้ เขาก็ต้องใช้การลองผิดลองถูกแบบนี้ได้ไหมก็ไม่ได้นะครับ ต้องหาวิธีทำยังไงให้มันได้ แบบนี้ได้ไหมได้แต่ว่าเส้นมันขาด เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ ก็ลองหาวิธีดูเด็กก็จะ ค่อยๆลองผิดลองถูกไปแบบนี้ก็ไม่ใช่ นะครับผม แมวเดินมาหาหนูตัวนี้ได้ เดินมาหาหนูไม่ได้ ต้องเปลี่ยนอีกเนี่ยครับเป็นจุดที่ผมบอกว่ามันเป็นการ ฝึกลองผิดลองถูกนะครับ แมว ตึ๊บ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 เดินมาหาหนูตัวนี้ได้ แมว เดินมาหาหนูตัวนี้ได้ เนี่ยเป็นเสน่ห์ของเกมเกมนี้ครับ ด้วยเส้นทางที่มันมีได้หลากหลายนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็ การลองผิดลองถูกเพื่อจะให้ได้คำตอบที่ถูกต้อง มันค่อนข้างตรงกับตัวเนื้อหา แล้วก็เด็กจะได้คิดแบบแท้จริงนะครับ ทีนี้ ลองมาดูเฉลย เฉลยที่เป็นไกด์ไลน์นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางอีกแบบหนึ่งเลยกับที่ผมทำแต่ว่าถูกต้องไหม ถูกต้องเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกครับตัวเนี้ย วิธี การนำไปสู่คำตอบเนี่ยไม่ได้มีแค่หนึ่งนะครับ จะมีแค่ทำผลลัพธ์ให้ได้ ไปหาเป้าหมายได้ วิธีการอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ตัวนี้ผมเลยค่อนข้างแนะนำกับ คุณครูนะครับ หรือผู้ปกครอง ซึ่งมันตรงกับบทเรียนวิชาวิทยาการคำนวณมาก ที่เหลือก็ลองดูไล่ดูไปนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขที่เพิ่มมากขึ้นอย่างตรงนี้ แมวเดินไปหาต้นไม้ได้ แต่ว่า เส้นทางสุนัขเนี่ยห้ามเดินมาหาแมว ทำยังไงก็ได้ให้แมวเดินมาหาต้นไม้ โดยที่ไม่มีเส้นทางที่ให้สุนัขเดินมาหาแมวได้นะครับ แต่สุนัข จะต้องเดินไปหาหนูและบ้านได้